นั่น
ใส่พ่อ
นั่นเลย
แมนพ่อแมน
เขาบอก
นี่แห้งหน่อยนี่งวดบางนึงหัน
แม่น
พ่อไปย่ำโค้งสุดท้าย
รถใส่กับตัวเก้าน่ะ
โค้งสุดท้ายอันอยู่บ้านนารัดมานี่
ครับครับ
นี่เนาะพ่อเนาะ
แม่นด้วย
นี่แหม่เบิ่งกันแน่จังค่อยว่าแมน
ครับ
นี่
แม่นเด้อนี่แล้ว
เอาซอยเบิ่งดูเพิ่นสิบ่เสียเฮา
ถึงเลยว่าเสียนั่นครับว่า
มีหลักฐานนี่พ่อ
78
นี่ละสิให้ FC เบิ่งว่า ผู้ใดได้เบิ่งแน่ให้เขาคอมเมนต์มา
หันมาพ่อนี่ใบนี่โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายนั่น
นะมาพี่ก่อนค่อยหมุนไปพุ่นพ่อพี่ชาโอ้ยพี่น้อง
ผู้ใดบ่เสียเนาะพ่อเนาะ
เสียว่าเสียบัด
โอ้ขัดหน่อยๆ
ให้เจ้ามือเลขออกคุณ
ผู้ใดบ่เชื่อให้เบิ่งใบนี้
เบิ่งใบนี้เลิศคันบ่เสีย
ใบนี่ใบ
บ่ว่าสิมาล่วงโลกบ่ว่า
ใบนี่ใบวันที่31
พ่อจะเฝ้ามาทางนี้แป๊บนึง
บ่ว่าสิให้
หยุดก่อน
ผีไปเหยียบไว้อยู่กองสลากบ่แม่นเด้
พ่อ ตัวนี้มันบ่ที่บอกไปงวดที่แล้ว
แม่นครับมีเท่านี้แหละครับ
ค่ะ
เออมีเท่านี้แหละ
บ่หลาย
โอ้เขาอีหลีตัวละพี่น้อง
เกือบสามตัวเนาะ
มีผู้เดียวล่ะบอกตรงตัวเดียวครับ
ค่ะ
เออ
พ่อปรีชาไม่ได้โม้
บ่ได้โม้คือได้ยินอยู่
มาทางนี้เจ้าน้อยกันอุ้ย
ผู้ใดก็ว่า
มันบ่เห็นครับ
ผมเป็นละขอหากายา นี่บอกพ่อใหญ่ปรีชาเด้อนี่แหละของแท้ตัวจริงเสร็จแล้วว่าเออ
ตัวจริงเสียงจริง
เออ เขาก็บาจะซุ่มบอกว่าถือกันละ
ค่ะ
บากเกียงบอกเป็นหีแม่นบ่ม่วนน่ะเขาเว้าคักแล้ว
ของแท้นะพ่อ
ของแท้เลยว่าเนาะเออบ่หลอดเด้อผมเป็นบ่คือเพิ่นเด้อเออแม่นคือแม่นเลย
ไม่ได้โม้นะพ่อ
ไม่ได้โม้เอองวดนี้ยังคักงวดนี้
ความจริง78
เอองวดนี้ยังคักเหมือน
งวดนี้ให้คักบ่พ่อ
เออแล้วได้แล้ว
มาพ่อบัดนี้
โอเค
อันนี้เอาให้เอามาพี่มาพี่สิทาเขียนพ่อ
เออ
สิทาเขียนงวดไหม
เอาเขียนไม่บ่
ชุดที่ขี่มามา
แต่ตามที่เคยตามพ่อปีซ่านี่พ่อว่าคันเลขออกวันพุธวันพฤหัสนี่รับตาย่างไปซื้อก็ถือ
ไว้ถือกันแล้ว
เลขเล่า
รับใจยังไปถือเด้
คือได้สั่งกาแฟกินหาแล้วบ่พ่อ
เออสั่งกาแฟกินถ่าเลยมันบ่โม่คือเขา
ว่า
ไม่ได้โม้
กาแฟกินก้อนนี่ยังมันเย็นอยู่
กินกาแฟก่อนพ่อ ใจเย็น
เด่นหกรองเจ็ดกับห้าเออเหมือนมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งสิเปลี่ยนออกอยู่ เพราะว่าตัวนี้มันตัวสำคัญที่สุดเด้อ
เอ้าตัวสำคัญเปลี่ยนออกบ่
บ่ตัวได้มาใหม่นี่
โอ้
เออสิเปลี่ยนออกตัวนี้มันมาจังซี่แม่เลขนะแต่ว่าเขาไว้คือเก่าเด้อว่ามันมา91 391
มันมาแต่มันบ่ออกเด้อจ้ะ
391เอาเลขสามตัวเนาะเอาสามเขียนเลยก็ได้สามสาม
ตัวขี้มาตัวได้เหมือนพ่อ
ตัวนี้ละ
ตัวนี้ละ
แต่ว่าก็ดี 391เนาะ ตัวนี้ละ
แม่นวลนั่นแบกกาวนะแม่นวล
ครับ ตัวนี้ผมสิบอกดอก ผมสิบอกดอก ผมเขียนเลยกัน 257
เดี๋ยวรอเตรียมจดนะคะ FC
ผมสิบอกเท่านั้น 28 17 38 ก็ว่า 14เนาะ ตัวนี้เนาะ 14
โอ้ คำนวณบ่ทันแล้วตัวเนี่ย คือว่า
แล้ว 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 แล้ว
เพิ่น
แต่ว่ามันหลังๆเนี่ย เอา 14 กับ 10 14 กับ 14 เอา มันออกคอมเมนต์เห็นหลาย เห็นหลายคน 28
คำนวณสดๆเลยพี่น้อง
17 37 14
นี่สูตรอุบล
ครับ สูตรอุบลครับ
เอาเลขสูตรไปก่อนนะคะท่านผู้ชม
สูตรอุบลไปชนกับอันเลขผีขี่ม้ามาบอกผีเสี่ยว
ตัวนี้ ตัวนี้
เดี๋ยวคำนวณอยู่อุดรเนาะพ่อ
ครับ ครับ 2 5 8 7 5
ผีเสี่ยวขี่ม้ามาแล้วว่าซั่น
5 7 6 4 8 ตัวนี้ เอา เท่านี้ก็คักเลยนะ
ส่ำนี้ก็คักแล้ว ว่าจะได้ก็พ่อ ส่ำนี้ก็คักแล้วอีพ่อว่า
หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้บ่ได้กินเลย ตัวนี้ก็ได้ โอ้ย คือเก่าเนี่ย ลืมไป 6 5 เขียนไว้เอา เอา ผมสิบอกเป็นตัวเด้อ สิเขียนบ่
ให้แอดมินเขียนพ่อ
พ่อบอกรถ
บอกพ่อตัวใดพ่อ
เอาพี่น้อง
เอาเลขสามตัวก่อนเนาะ
ค่ะ
สามหาง
มีสามหาง
391 ครับ
391
391
ครับ แล้วก็ 58
58
57
57
57
48
48
ตอนนี้นะครับ
58
พี่แขนในบ้าน
57 แล้วก็
258 ล่ะ เลขสามตัว
258
เออ
โอ้ ตัวนี้ดิ ตัวมัน พ่อเคยได้สามตัว ได้เงินแสน
7 757
757
648
648
สี่ตัวไป
จ้า สี่ตัว
เออ แล้ว จบแล้วสี่ตัว
สองตัวมีตัวใดแน่ก็พ่อ
สองตัวก็มี
58 57
56
56
48
48
เท่านี้แหละ
อ๋อ อย่างละสี่ สามตัวกับสี่หาง สองตัวกับสี่หาง
สองตัวล่างบัด
อันนี้สองตัวล่าง
เออ 38
38
48
48
โอ้ บ่แม่นเดี๋ยว เออ 28 มาเริ่ม 28 กับ 38 มัน
38 28 48 บ่แม่นเนาะ 48 มันอยู่เทิง
กับ 17
17
เออ กับ 29
29
ตัวนี้แหละ
เน้นตัวใดพ่อ
เน้นฮะ
เน้นตัวใดครับ
บ่เน้นเนาะ เน้นที่เน้นให้ย่างสองหางกัน เอาคันเน้นตัวบนก็สิเน้นให้ตัวนี้ล่ะ58 258กับ319เนี่ย
ตัวไหนก็พ่อย้ำ
258 319บน เลขสามตัวเนาะ ล่างก็จะให้เน้นให้58นี่นะ58 48โอนบนว่า58กับ48เลขสองตัวเด้อ
58 48ข้างบนข้างล่าง
เออขีดเส้นใต้
ข้างล่างสองตัว ตัวใดเน้นจ้ะ
เน้นทั้งล่างที่เน้นให้38
ค่ะ
38ครับ17
กับ17สามตัวมี391กับตัวใดค่ะที่เน้น
391ครับ258ครับ
258นี่เนาะชุดเน้น
มันมีเท่านี้แหละเลขมีเท่านี้แหละ
จ้ะอันนี้คือสูตรอุบล
สูตรอุบลครับ
บ้านนี้ความฝันเด้พ่อความฝันเด้
นี่ละพี่น้องมาจากฟังความฝันนี่ละ
ความฝันนี่เที่ยวมากก็ยังบ่ได้ให้บ่ได้หันให้เลขเพียงแต่แบกเลขมาซื่อ
แบกเลขมาน่ะบ่ทันให้บ่พ่อ
ๆบ่
บุ้ย
แบกเลขมาน่ะเฮาไปนำหามาเฮาอยู่ว่าซั่นไปนำหามามาแล้ว แบกเลขหกไม้พร้อมตัวเดียว
แบกเลขหกมาให้ตัวเดียว
แม่น
อีบ่66บ่พ่อตัวเดียว
แม่นมันก็เด่นมันมาเขากับเลขเด่นแล้ว
แบกมาให้หกตัวเดียวบ่พ่อ
มาเขาเลขเด่นแล้วหกรองเจ็ดกับห้าเท่านั้น
หกรองเจ็ดกับห้าผีเซียวแบกมาให้
ครับ แม่นแต่ว่าตัวเน้นว่าได้ให้เสี่ยวมาย้ำให้กันนะ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้มีหก
แม่นมีหกมันน่ะมันแบกหกไม้โซ่แล้วมัน
หกตัวเดียว
หกตัวเดียวโคโล
เอาเฮาก็ต้องพิมพ์รอความฝันไว้อีก
ที่มา เออ
แบกมาวางได้หรอพ่อเสี่ยวว่าจังไดครับ
เฮาไปนำหามาเฮาอยู่มาเฮามันแล่นหนีว่าซั่น
ค่ะ
มือไฟใหม่ว่าซั่น
โอ้
เออบ้านไปนำหาเห็นแล้ว แบกเลขหกมานำมัน
ค่ะ
เตลอเตลอมาก็บ่วางได้มันบ่ได้ว่าไปไสมาไสก็แล้วไปเลยหมู่เมียเลยวันนี้แจ้ง
ค่ะ
เอา FC สิไปตีเอาความฝันพ่อ
ครับ
กับส่วน FC แต่ว่าต้องรอจากฟังจากปากพ่อเพราะว่า
เออจะฟังจากปากกัน
แต่ว่าเพิ่นแบกมา
เที่ยวมาที่ว่าย้ำ
จ้า
ย้ำตัวเก่าย้ำตัวเดียวเนี่ย
คันเพิ่นสิให้เพิ่นก็สิเที่ยวมาย้ำแต่คือจัง578นั่นล่ะเนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่นแม่น
แต่ตอนนี้หกมาแน่นอน
มาแน่นอน ครับ
เพิ่นเป็นน้ำหามาอยู่
นะนำหามามันแบกเลขหกใส่บ่ามาพร้อมขี่ม้ามาบ่มบ่มบ่มมามัน
หกคือตัวใหญ่เพิ่นนะ
นั่นเลย
อ๋อ
มันมีเท่านั้นวัน
ค่ะ
แต่ว่าพุ่นล่ะใกล้ๆแน่นะ คันเอาใกล้แล้วมันก็สิคือว่าน่ะ
ค่ะ
ล็อกบ่แลกก็ช่างมันเนาะ อยู่กับวาสนาดอกมันน่ะ
ความฝันนี่เฮาก็ต้องรอจน
เฮาบ่ได้ทำความชั่วมั่วโลกาหยังเนาะ
จ้า
มีแต่ทำความดี มันก็ดีว่า มึงเงิน กูก็ได้แน่นิดๆน้อยๆ พอได้ซื้อน้ำพริกน้ำชาดอก
เอาเบอร์โทรอีพ่อเบอร์ใดก่อน
เบอร์โทรพ่อ
เบอร์โทรบ่
ครับ
เอาเบอร์โทร
โทรศัพท์เบอร์เก่าเด้อพ่อเด้อ FC เธอเพิ่นโทรมาหา
064 093
เดี๋ยวพ่อจ้าๆ 064 0
93
93
0018
018 เอาเพื่อมี FC
ครับ
โชคหมานนำพ่องวดที่ผ่านมาเนาะ
แล้วไปลงพิมพ์ตั้ง
แต่ว่ากะคันท่านได้แล้วกะ โอ้ ท่าน
ว่าจังซั่นเนาะ
คันท่านได้
เป็นแนวทางเนาะ
ตามต่อ
ให้เป็นแนวทางก่อนว่าน่ะ
สูตรอุบลนี่แม่นคือกัน
แน่นอนครับ
พิมพ์รอตัวเน้นตัวหนัก
เนี่ย นี่เลขวันพุธ ออกอยู่ในนี่แหละนี่ เบิ่งเอา นั่น เข้าทุกงวดเลยล่ะ วันพุธออกวันพุธบัด
จ้ะเดี๋ยวรอมันก่อนนะ
เลข ฮะ นั่น ให้เพิ่นอ่านฟังเลย
เดี๋ยว
นี่นะ แป๊บนึง ตัวท่านน่ะ มีจักตัว 19 ตัวบ่ เลขประจำวันสิเด้ สูตรอุบลนี่ แต่ว่าคัดออกมาก็ได้เท่านี้ล่ะ อันเท่าที่บอกน่ะ เอาแต่ตัวเด่นคักที่มาบอกน่ะ
ค่ะ
วันนี้มั่นใจหลายไปฟ้า
เขาก็มั่นใจเท่าเขาหั่นเด้อ เพราะว่าเสี่ยวอะมาโซ่แล้วเนาะ เอาเลข 6 มาโซ่แล้ว
แบกมาแล้วติ
บ่มาจั่งใดเนาะ 669 แล้วก็ 687 บัดนี้ มาจากตัวบัด สามตัว
โอ้ หลาย สามตัวท้าย
มันหนีบ่หมดดอก
666 เนาะ
669 แล้วก็ 687 เนี่ย
มีแต่หก
มีแต่หกอะเลย บ่ดีเบิด ยังไงก็ย่างเงิน วางได้ก็ย่าง
เอามาแล้วลงพิมพ์บัดนี้
ถูกต้องบ่
พ่อปรีชาตรวจสอบ
ครับ ครับ
แม่นบ่
ว่าข้างบนนั่นนะ ข้างบนนะ 48 กับอันเดียวพ่อ
ฮะ
มาวงกลมข้างบน
หาวงกลมไว้
สองตัวนี่ไหม
เอา
48 กับ 58 ป่ะพ่อ
ครับ แม่นอยู่ นี่แหละ
48
มันออก 58 มันออกดูกว่าหมู่นะ
เบอร์โทรเราเด้ คือบ่เขียนลง
โอ้ เบอร์โทร
เบอร์โทร
โอ้ย FC ก็บ่จักแล้ว
งวดนั้น
ผู้ใดพ่อปรีชาเนาะ ต้องเขียนเบอร์โทรให้นะคะ
มันออก 882 มันไปถืออยู่หน้าหนองหงส์เนาะ ออก 258 ออก 82 บาดมันออก งวดหนึ่งมันก็ออก 648 เลขล่างมันออกอย่างเงี้ยเนาะ ตอนนั้นเนาะ ออก 35 บ่ มันบ่เปลี่ยนแล้ว มันออกไปได้สุดตัวเนาะ บ่ออก 35 กับ 29 เป็นสิล่ะ
ส่วน FC สิไปตีความฝันกะ
เออ
กับพิจารณาเบิ่ง
ตีได้ครับตีได้
แต่ว่าบางคนเพิ่นกะว่าม้าสี่ขากับ 64 ก็แล้วแต่
มีแม่นครับ แม่นครับ มีเท่านี้แหละ เออตัวเด่นผมเนี่ย
อ่ะ
ผมก็มักตัวนี้แหละ
เอา
แต่ว่าโดนๆ นี่ออกทีนึงนี่ คันนี้มาเนี่ยมิดจัดเลย บ่มีไผนำสวนได้หรอก นั่น 91 เนี่ยวันน่ะ
เอาพ่อ
หันมาบัดนี้พ่อ
เออ เอาหมดแล้ว สูตรเต็มได้อ
จ้ะ
สูตรอุบลผม แต่ว่าเสี่ยวน่ะ มันสิบอกคือดอก แต่ว่ามันเอามาโซ่แล้ว
รอก่อนเนาะ
มันนำหามา เลขเสี่ยว เห็นแล้วมันมา มันแล่นหนีมันไฟไหม้น่ะ
ตัวนี้บ่พ่อ ชุดนี้บ่ค่ะ
แม่น มีเท่านี้
อันนี้เขาเอิ้นว่าชุดหยังพ่อ
เออ ชุดเอาไปรวยครับ เดี๋ยวซึ่ง
นิ่งๆ นิ่งๆ
สูตรอุบลบ่ค่ะ
สูตรอุบลที่เก่าครับ
อันนี้จะเป็นสูตรอุบลนะคะ แม่น
ยังบ่ได้เอาความฝันอิหยังเข้ามาใส่ดอก เออ มีแต่เสี่ยวมามันแล่นหนีเห็นไฟไหม้น่ะ
แม่นบ่พ่อสูตรนี่
แม่นครับ แม่น บ่ค่อยพลาด
เข้าตรงบ่
ตรงเป๊ะเลย มันมาเสียก็บ่ได้กลับพร้อมมัน
ถ้าเข้า เข้าตรงๆ เลยเนาะ
ตรงเป๊ะเลยครับ ผมก็ว่านึกว่าฝันครับ ผมก็ว่าได้บ้าได้บ่นั่งมั่งมาไกลกองของคนมันหัน มันก็ร้อนมาเข้าคักๆ เข้าเนี่ยนะ เสี่ยวกับเสี่ยว
เพิ่นเห็นไฟไหม้ เพิ่นเลยเหลือโตน เพิ่นเลยอยากซอย
เหลือโตนน่ะ มันหนีกันน่ะ ม้ามันแล่นหนีมันว่าน่ะ ม้าเฮาแล่นหนี เฮานำหาม้าอยู่
โอเคค่ะพ่อ
ว่าจะเห็นม้าเดี๋ยว
พ่อหยุดก่อน หยุดก่อน
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวนะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ FC
เนี่ยก็ถืกลอตเตอรี่เด้ ไฟไหม้ฮอดใบหน้าเนาะ มันเอาใบหน้าเบิ่งอะ เลขท้ายมันก็ 36 ตัวเดียวเนาะ มันก็ไปซื้อกับยายเพชรอะ ขายลอตเตอรี่อยู่ตลาดนัดหม่องมันขายของอะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ